เข้ามาวิ
จับแล้วมาแล้ว
จับแล้ว
จับแล้ว
หมดแล้วเหี้ย
บนไปเลย
มากี่นะวะ
จับหน้าวับจับหน้าวับ
โอ้ยเหี้ยตายสัตว์เอ้ย
ขึ้นขวาบนไปเลยลุ้นขึ้นขวาบนไปเลยลุ้นลุ้นลุ้นวิ่งไปก่อนเลยลุ้นตัวซับออกซ้ายมาออกซ้ายหน้าธง
แล้วจับแล้วมาจับแล้วจับแล้วโอ้ย
ตัวซับออกซ้ายหน้าธงมาดิซ้ายบนน่ะ
ตายเอ้ยหนัก
วิ่งมาเหยียบกี่เอา
ขยับกี่มา
หวยไม่ได้กี่เลย
ลุ้นเติมมาเลย ลุ้นเหยียบกี่แล้ววิ่งไปค้ำขวาบนครับเหยียบกี่แล้ววิ่งไปค้ำขวาบนอย่างเดียว ตั้งโบตั้งโบละตามแดงขึ้นมาตามแดงขึ้นมาตามแดงขึ้นมา
โอ้ยตาย
แล้วจับแล้วมาจับแล้วจับแล้ว
ติดขวาบนสุดเลยติดขวาบนสุดเลยติดขวาบนสุดเลย มาตั้งขวาบนสุดให้ได้ครับร้อยกาดลุ้น บากี้มาหน่อยบากี้มาขวาบนสุดหน่อย
วิ่งไม่ถึงวะพี่
ถือบ้านหน่อย
แล้วมาจับหมดแล้วจับหมดแล้วจับหมดแล้ว
ไปจับ damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้ OB ขึ้นไปหน้าวับเลย OB ยืนหน้าวับเฮ้ยยืนรอยันยืนหน้าวับดิ
เฮ้ยในดงเกียร์ดิ
จับไปอยู่จับไปอยู่
ตายเติมมาตายเติมมาตายเติมมา กองไปที่หน้าวับกอง
เลยติดซิด
ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา โอ้ยอะไรเนี่ยดันเข้ามาดิดันเข้ามาดิดันเข้ามาก่อนดันเข้ามาก่อนดันเข้ามาก่อน
เฮียไม่เหลือแล้วละไม่เหลือแล้ว
โดนปลาไหลแม่งทับหมดเลยวะ
จับอีกจับอีกจุฬาจับลุ้น
เฮ้ย
ปั๊มเลยโอ๊ตแล้วมา
ยืนงงเลย
ปัดหน่อยปัดหน่อย
จับรูแล้ว แอนลบ
เฮ้ยโดนอะไรตายวะ
หลังปามีดเมา มันสองจอมันเล่นเลนเจอร์มันเอาเคลียร์หิน
มันก็ยืนอยู่เฉยๆดิอย่ายืนไล่ตามวาร์ปดิ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ติดแล้วติดแล้ว
เลียงหน้าก่อนเร็วเชนเชน
ใครหลุดมา
มีคนหลุดไหมมีคนหลุดไหมปล่อยเลยในหินปล่อยเลยให้แอนมันเคลียร์ไปคนเดียวพอมันไม่ได้ตีหรอก
กี่น้อยกี่น้อย
เฉย
กี่โซน่าตายใจเย็น
วิ่งมาเหยียบ
ไม่ดันนี่โอ้ทำไมต้องดันแบบนั้นด้วยอ่ะมันดักรอฆ่าหมดทั้งหมดนะน่ะ
มารอจับเลย
เฮ้ยแลนทั้งหมดแลนทั้งหมด
ตายเลยเหี้ย
ไปแลนที่มาแลนแทนที่
เฮ้ยทำไมข้างหลังไปโดนอย่างนั้นนายเหมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับ
เดี๋ยวอ่ะ
ถอยมาก่อนเออยุนงงตาย
ปั๊ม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 
ปัดเลยปัดเลนเจอร์
แลนมาแล้วแลนมาแล้วแลนมาแล้ว
กี่มากี่น้อยกี่น้อย
เชนเชนมามาแล้วเข้าแล้วเชนไปเชนไป
บาเรียไว้หุ่น
โอ้แม่ง
ข้างหลังอะเฮ้ยเหมาอีวิน
มันกระโดดนะมันใช้แหวนกระโดด
ตายแล้วตายแล้วชาโดตายแล้ว
หลังติดแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเยอะว่ะ
ตายหมดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มามันโดนตี
หลังตายหมดแล้ว
ตามมาโวแล้วโวแล้ว
ฮาดิโคเมดอะเออ
ยังค้ำให้อยู่ได้อยู่ไหม
เว้ยจกหมูตุ๊ดว่ะ
ไปเฮ้ย
จกหมูอย่างตุ๊ดอะพี่วิน
อย่าดันออกอย่าดันออกเยอะเอาให้หมดคงนี้พออย่าดันออกเยอะ
พอพออย่าเดินพ้นเนี่ยอย่าเดินพ้นเสาอะ
มันยิ่งรวมนานดีเลยไปกลัวยิ่งมีอ่ะ
มันโดนซิดอยู่ตอนนี้
ไหนหน่อยกันไหนหน่อย
เฮ้ยเรายอดมันขึ้นมาแล้วนะตัวหนึ่งระวัง
เออกูเจอละ
เห็นไหมเขาโดนแล้ว
โดนจับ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 
ข้างหลังหมดแล้ว
ข้างหน้าโดนจับ
โอ้ยไม่ช่วยจับ
เฮ้ยช่วยข้างหน้าหน่อย damage ข้างหน้าหน่อย
เลย
ไอ้เจ้าหมูเห็นป่ะเห็นเจ้าหมูป่ะเบสเบสตีเรื่อยๆครับเบสเรื่อยๆ
ลงมาหน่อยกี่ลงมาหน่อย
เจ้าหมูมีเว้ย
ข้างหลัง
หลับที่โดนยิงหลับโดนยิงหลับยิงหลับเหี้ยปัดเลย
มันมีรอยอนตัวนึง
อย่าดันออกอย่าดันออก
สองสอง
อย่าดันออก
เออมันไล่ฆ่าตัวซิกูเนี่ย
เฮ้ยอย่าดันออกดิกลับมา
อย่าดันออกดิ
ไอ้
เจเน่
ดาหน่อยค่ะ
โดนจับข้างหน้าโดนจับข้างหน้า
จับก่อน
ตั้งโวให้หน่อย
จับ
ดาหน่อย
เร็วเร็ว
ไม่เกมดาเลยอ่ะ
ไม่ยังไม่ตายเลยอ่ะตัวนึงอ่ะ
เบสมูนะเบสมูนะ
ไปเติมมา
เฮ้ยกัดที่แรงข้างล่างอ่ะกัดแล้ว
อ่ะยังไม่หลุดเรา
เออตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไปไปไป
กี่ลงมาหน่อยครับกี่หน่อยกี่หน่อยช็อปไม่เอาแอไม่ต้องดันออกไม่ต้องดันออก
ใครวะ
อ๋อเมื่อกี้คือเหมือนมาเรียกจุดสนใจไว้ให้สองตัวนี้มาป่วนพร้อมกัน
เออไอ้เหี้ยไอ้
ก็คือมันไม่มีดูแล้วกูมองไม่เห็น
ตัวนึงนะ
วอลล็อกมันหลุดมาเนี่ยเคนดิ
โนมาคุมตัวซิให้เราหน่อยดิมันมาตัวซิแน่
หนุ่มแลนขวานิดนึงแลนขวานิดนึง
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้น
ขยับช่องเดียว
จุฬาเราจับไปจุฬาไปรอจับหน่อยเร็ว
ๆอยู่ตรงนี้ก็ปวดดีกว่าแม่งไปไหนได้
เอาไปไหนหมดละกดไม่ได้
แก้แมงดาหน่อยแก้แมงดาหน่อย
ข้างหลังไหล
แก้แมงดาหน่อย
เดี๋ยวผมเป็นคนแรง
ไอ้เหี้ยหลังอ่ะ
แก้แมงดาหน่อยหนิง
แก้แมงดาหน่อยครับแก้แมงดาหนิง
หนิงแก้แมงดาหน่อย
หนิงกดรัวแล้ว
กูดาวอ่ะมาข้างหลังวินข้างหลัง
มันมด
เดี๋ยว
พอกลับมากลับมา
แล้ว
ตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายแล้วตาย
เฮ้ยในกลุ่ม
ในกลุ่ม
ชโดในกลุ่มชโด
ต้นนี้
ตาย
ตายแล้วต่อ
โอ๊ตไปไหนเนี่ยอีกตัวอยู่ไหน
เฮ้ยมันมาแล้วโดนมาแล้ว
แก้ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อย
แก้แมงดาหน่อย
โว้ยไว้ก่อนใคร
ชิดหน่อยต่อเจ้ยิงหลังไอ้เหี้ย
ไล่ตัวติดข้างบนหน่อย
ลงมาหน่อยดิ
ต้องไม่ชิดเลย
ตัวจับอยู่
จับก่อน
โอ้ยแค่ตายเลยสัตว์เอ้ย
โดนยิงข้างหลังด้วยตายเติมตายเติมมาเร็ว
แมงดาเลยหนิง
ยังตั้งได้ป่ะพี่ตรงนั้นนะ
แกแมงดาหน่อย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แกแมงดาแกแมงดารัวตั้งสองตั้งสอง
ตั้งสองเลยตั้งสองเลยบัลลัดบัลลัดบัลลัด
แล้ว
มีคนแก้แมงดาให้ตั้งสองรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งสองก่อนเดี๋ยว
ลุกแลนลุกแลนแลนแลน
ทันบัฟทัน
นี่แค่พี่บังกันดีนี่
ยังไม่ได้เคลือบเลยทั้ง
นัดมา
ยังเลยยังเลย
แบงค์คนไว้
วิ่งไป
คนไว้คนได้คนได้โอ้ยแบงค์สวยสวย
กดเดินนี่กดเดินที่ตัวบัสตัวบัสเนี่ย
อะไรได้ละ
ข้างหลังเหมาไอ้วินอยู่ไหน
แกแมงดาพี่แบงค์ดิ
ได้อยู่ได้อยู่พี่นุ้ข้างหลัง
แกแมงดาแกแมงดา
ดาต้าอยู่ในแลนนี่ครับดาต้าอยู่ในแลนนี่
เคนโดนซีทีด้วย
โอ้โดนเฟกไอ้สัตว์
ข้างหลัง
เฮ้ยตายเติมมาตายเติมมาเร็ว
มึงโดนเฟกนิ้งตายเนี่ย
เออโดนเฟกทีทีเนี่ย
ตรงนี้งง
หายเลย
ไอ้ปอนมาแลนหน่อยเร็ว
โบสโอ๊ต
ไม่มาคุย
ไประเบิดหลังระเบิดหลัง
จับจับไปไปไปเออ
เฮ้ยตีมา
โดนติด
ดาเมจดาเมจไปดาเมจไปลุ้นลุ้นค้ำลุ้นค้ำลุ้น
ไปกินหน่อย
ข้างหลังเลยข้างหลังเนี่ยเนโวเนี่ย
เร็วเร็วแลนแลนแลน
ขับไปขับไปติดแล้วติดแล้วติดแล้วขับไปขับไป
ทะลักไหมทะลักจะบัดลักทะลักไหม
ไม่ทะลักไม่ทะลัก
เฮ้ยเปิดกี่ไม่ได้ไว้สัตว์โดนติดดิดหน่อยดิดบ้ากี่หน่อย
ไปไปใครได้เครื่องแล้วไปเร็วถ้าไม่ไหวบอกนะถ้าทน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคนเราหายหมด
สองหน้าสองเลยนะสอง
เฮ้ยผม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
กูค้ำอยู่
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนเร็วๆปั๊มสู้จับจับจับ
ระเบิด
เฮ้ย
ระเบิดขังไหม
เฮ้ย
กัดแลนหน่อยกระทืบหน่อยกระทืบหน่อย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหมดวายสัตว์เราอ่ะ
ไหลเข้าในไหลเข้าในไปไหลเติมมาเติมมาเติมมา
บอลเขาได้
โอ้ยที่ไม่ติดแมงดา
สายบนเข้าได้วะสายบนเข้าได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งแก้แมงดา
เข้าไปในหินเลยนุ๊กไม่ทันแล้วตอนเนี้ยมันวิ่งล่างกัน
เข้าในเลยเข้าในเลยขอบัตรลัดมาด้วยขอบัตรลัดมาได้ขอบัตรลัดมาได้เร็ว
ไอ้เหี้ยพายุแลนหน่อยแลนตรงแลนอีกโอ้โหดำ
เข้ามาก่อน
ไปบัตรลัดหินเลยแอนไปบัตรลัดหิน
สองซิดเต็มเลย
โอ้โหโดนกูด้วย
สองแม่
เฮ้ยมาพี่ทีมาก่อนพี่ทีมาก่อนเร็วเร็ว
แอนเข้ามาดิเพื่อนนี่กูตกหลุม
สองแม่งซิดไม่ดูเลยเฮีย
เฮ้ยแล้วไหวไหวไหวที่เติม
มันรวมอยู่หน้าหินนะนุ๊ก
ไปหินก่อนไปหินก่อนรู้โนบีรู้ระยะโนบีหน้าวามาก่อนรู้ระยะโนบีหน้าวา
จับดิรอยันน่ะ
สัตว์เอ้ยโดนหิน